ต้าครับมีเวลาพักสองวันเอง สภาพร่างกายของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างสำหรับไทยลีกที่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ละ
ก็มีเวลาพักน้อยครับ แต่เราก็ต้องแบบเอ่อพยายามพักผ่อนให้เต็มที่ครับ
อืม อืม
แล้วก็โฟกัสเกมต่อไปครับ
อืมอย่างต้าเองมันล้าไหมเกมนัดที่แล้วเพราะมันเล่นอมน้ำเนาะ
ใช่ครับ
แล้วครึ่งหลังเราต้องโหมเพื่อจะเอาประตูคืนด้วยอะล้าไหมตอนเนี้ย
ครับ ก็รู้สึกล้าอยู่ครับ
อืม
ครับ แต่ก็แบบเอ่อเมื่อวานก็เข้ามานวดเข้ามาแช่น้ำอะไรครับ
อ่า
ครับ
นะครับอย่างน้อยก็ได้ rehab สักนิดหนึ่ง
ครับ
ได้กลับมาเล่นตำแหน่งทางฝั่งขวามาถนัดกว่าไปอยู่ซ้ายเนาะ
ใช่ถนัดกว่าครับ เวลาแบบรับบอลอะไรมันถนัดกว่าครับ
อืม อือฮึถ้ามองในแง่ของคุณภาพเกมนัดที่แล้วท่าเรือบุกน้อยนะบุกเราน้อย
ใช่ครับ
เราต้าก็มีโอกาสในการเติมขึ้นไปเยอะพอสมควรเพียงแต่ว่าโชคไม่เข้าข้าง
ครับ ใช่โชคไม่เข้าข้างนิดเดียวครับ <chuckles>
กำอืมกำไรใจกำลังใจเพื่อนเป็นยังไงบ้าง
แต่ ก็
ไม่เสียใจ
ก็
มาก
ก็เสียใจอยู่ที่แบบเอ่อไม่ได้แต้มครับ
อืม
ทั้งๆที่แบบเอ่อเวลาเล่นมันมันต้องแบบมีแต้มอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับแต่ก็ดวงไม่ดีนะ
อืม
ครับ
นะนะครับผมแล้วแล้วพี่ต้นสมพรยศเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพี่ต้นเองก็แบบเขาไม่มีใครตั้งใจจะให้เกิดเหตุการณ์แบบลูกกระเฉาะหรอกมันพื้นพื้นมันฉลับ
ใช่ครับเพราะมันด้วยด้วยสนามด้วยครับ มันก็เล่นยากครับ
อืม
อย่างวันนั้นก็สนามก็เล่นยากจริงๆครับ
พี่ต้นเป็นยังไงกำลังใจ
ก็ ก็
ยังยิ้มได้
ยิ้มได้ไม่เป็นไรครับ มันผิดพลาดได้ครับปกติครับ
<laughs> อืม เนาะให้กำลังใจกันนะกัปตันนะ
ใช่ครับ ครับผม
เออพี่เห็นต้าตะโกนอยู่นะใครบอกต้าไม่ตะโกนตะโกนไปดูในสนามจะเห็นว่าต้าตะโกน
ครับ
นะ
เออ
ทีนี้มามองถึงเกมที่เราต้องพบกับหนองบัวพิษ
ครับ
อันดับเขาอยู่มากกว่าเรานะเขาอยู่สิบเราอยู่สิบเอ็ดเขามีหกเรามีห้ามองไงกับคู่ต่อสู้ในวันพรุ่งนี้
ครับ ก็ประมาทไม่ได้ครับแต่เราก็ต้องแบบเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
อืม
เพื่อแบบเอ่อขยับอันดับขึ้นมาได้ให้ได้ครับ
มันไม่มีช้อยอื่นใช่ไหมมันยังไงก็ต้องชนะ
ใช่ครับ ต้องชนะอย่างเดียว ใช่ครับแล้วในบ้านด้วยครับ
อือ ครับแล้วอย่างเอ่อทีมหนองบัวพิษเนี่ยจะมีนักเตะที่มีประสบการณ์ในไทยลีกเก่าประสบการณ์หลายต่อหลายคนเลย
ครับ ครับ
มีวุฒิภาวะในการเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเก๋าเกมอ่ะ
ครับ
เราต้องบอกน้องๆกันยังไงในการเล่นกับนักเตะที่เก่าๆเยอะๆอย่างเงี้ย
ก็ต้องเอ่อมีสมาธิครับแล้วก็แบบเล่นในรูปแบบของเราครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็แบบเอ่อผลออกมาไงเดี๋ยวก็แบบเอ่อค่อยว่ากันอีกทีครับ
อืมนะ
ครับ
ต้องช่วยกันเล่นเนาะเพราะว่าเกมรับเนี่ยพี่ว่าคนที่เล่นตำแหน่งเกมรับไม่มีใครชอบหรอกที่เสียประตูทุกนัดใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ก็อยากจะให้มันไม่เสียถ้าไม่เสียมันคือโบนัส
ครับ
และทีมชนะด้วย
ใช่ครับ
ต้าอยากให้คนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เข้ามานี่ทำยังไงบ้าง
ก็อยากให้แบบเอ่อมากดดันคู่ต่อสู้ด้วยครับ
เออ
แบบแล้วก็ทีมเราจะได้แบบมีกำลังใจครับ
เนาะการเล่นแบบมีคนดูมันเหมือนมีอะไรนะพลัง power คูณสองเนาะ
พลังใช่ครับมีแรงฮึกเหิมขึ้นมาอย่างเงี้ย
เนาะ
ครับ
นะครับยังไงก็รีบพักผ่อนกันเต็มที่นะฮะพรุ่งนี้ก็ต้องไม่มีทางเลือกอะต้องสามคะแนน
ครับ ครับต้องสามแต้มเท่านั้น
ครับโอเค
ครับ
thank you ครับต้าขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ